สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยว เอ่อเราจะพาไปเที่ยวเอ่อวันนี้รู้สึกว่าจะมีที่เขาคุยกันไว้นะ ว่าคาเฟ่กับพระธาตุดอยอะไรดอยคำ อ่าใช่ครับ แต่ก่อนอื่นก่อนไปเดี๋ยวขอไปลองท้องกันที่ห้องอาหารของโรงแรมก่อน กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะ ไปแล้วติดตามกันไปว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง Let's go. โอเคครับ จากตอนนี้ก็ เอ่อลองท้องอาหารเช้าที่โรงแรมไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่พระธาตุดอยคำนะครับ ไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุดอยคำแล้วค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ ของเชียงใหม่อายุประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี แล้วก็จะมีหลวงพ่อทันใจ ที่คนนิยมมากราบไหว้ แล้วก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพร บนบานศาลกล่าวต่างๆ การขอพรสำหรับสายมูก็จะ ให้ขอแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียว แล้วก็เหมือนว่าพูดให้ชัดเจน ว่าอยากได้อะไรสำเร็จภายในช่วงเวลาไหน แล้วสำหรับคนที่แบบว่าได้พรแล้วก็กลับมาแก้บนตามที่แบบอ่านมาเขาก็จะแนะนำว่า ให้เหมือนว่า เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันส่วนมากที่แบบ ดูตามรีวิวมาก็จะเห็นว่ามีพวงมาลัยเยอะมากที่เขาแบบนำมาแก้บน
โอเคครับ
แล้วเคยได้ยินคำว่าเทพทันใจไหม
โอ้
อ่า ตอนแรกก็หาข้อมูลมาเหมือนกันว่าคำว่าเทพทันใจกับหลวงพ่อทันใจ เทพทันใจจะเป็น อ่าเทพที่แบบว่ามีชื่อเสียงเหมือนกันในเรื่องการขอพร ซึ่งอันนี้จะอยู่พม่า แต่ว่าที่นี่จะเป็นพระพุทธรูป
อ๋อ
หลวงพ่อทันใจ
อะไรคือหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่
เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในกัน
อ๋อโอเค
ใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน
ที่มาของคำว่าหลวงพ่อทันใจ ก็
ไปอ่าน
จะมีเรื่องเล่าที่ว่า
วันเดือนปี
สร้างเสร็จภายในวันเดียวซึ่งตามความเชื่อก็จะเหมือนประมาณว่าเทพยดา
ในปฏิทิน ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูป
ประทานพร
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ให้สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียว
เมื่อเราอ่าน
แล้วก็จะเหมือนว่าเป็น
วัน ที่ วันเดือน
เกี่ยวกับ
หมดแล้ว
การขอพรด้วยว่ามันก็ทันใจทันเวลาที่เราต้องการในช่วงเวลาที่เราแบบมาขอพร
เราสามารถ เอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกราบท่านกันเลย
เพื่อ บูชา
ใช่ไหม
ตรงนี้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้แล้วครับผม
อ่า ส่วนหลวงพ่อทันใจนี่รู้สึกว่าจะเข้าด้านนี้เนาะ
ส่วนหลวงพ่อทันใจนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับผม
อ่าที่มีเจดีย์
ใช่ครับผม
โอเคแล้วเหรอเราเดินเข้าไปข้างในกันเดียว
ได้ครับ
บอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
เดี๋ยวเชิญไหว้ หลวงพ่อ ทันใจทางด้านไหน
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้ว
อ๋อฝั่งนั้นใช่ไหม
และก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่เตียง เมื่อเราได้ไหว้สามรอบ เมื่อท่านได้ไหว้สาแล้ว พระเจ้าทันใจนั้น ซึ่งท่านทั้งหลายรู้เรียกบูชาองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวแล้วก็บอกตัวเองทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินทอง ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จไปหมดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ไปแล้วก็บอกตัวเองได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ทางวัดเจดีย์สวยธรรมพระธาตุดอยคำ
อันนี้คือวันลาน อันนี้เป็นลานชมวิวนะลานชมวิววัดพระธาตุ
ใช่หลังจากไหว้เสร็จ เห็นวิว
เสียดายย้อนแสงไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวซื้อที่ใต้ดินเอา
โอเค ตอนนี้ไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะมีแวะลงไปไหว้ ปู่แสะย่าแสะเนาะ เป็นอีกอีกหนึ่งจุด จริงๆจะอยู่ก่อนทางขึ้นมาวัด
พระธาตุดอย
พระธาตุดอยคำแหละ แต่ว่า เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะจอดรถยาก เดี๋ยว
ทางวัดพระธาตุดอยคำ
เราค่อยแวะขาลงกันครับ โอเค เดี๋ยวลงไปทีเดียวเลย
จึงได้จัดทำปฏิทิน
ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะมาก
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่วัดพระธาตุดอยคำ
ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชน
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงอ่าเราจะมาไหว้ปู่แสะย่าแสะกันตามที่แบบชาวเชียงใหม่เคยมีเพื่อนเคยบอกว่าถ้าจะมาขอพรที่ หลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยดอยคำก็เหมือนว่าแนะนำให้มาไหว้ปู่แสะย่าแสะก่อนเนื่องจากแบบเป็นการขอพรเบิกทางให้ช่วยดลบันดาลพรนั้นเนื่องจากว่าตามประวัติก็คร่าวๆเท่าที่อ่านมาก็คือ ปู่แสะย่าแสะเหมือนเป็นยักษ์ สองตนที่ คอยปกปักรักษา อ่าผืนป่าของ ของดอยคำ อืม อันนี้ก็จะเป็นชุดไหว้ ปู่แสะย่าแสะแปดสิบบาท
อยู่ตรงนี้ โอเคครับ จากที่ไหว้พระธาตุดอยคำเสร็จแล้ว ตอนนี้จะไปอีกที่หนึ่งคือคาเฟ่อะไรนะ
The Bistro X Ping River
นั่นแหละตามนั่นแหละ ชื่อยาว เป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำปิง ครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลย ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่อ่าบาริสโต
เชียงใหม่
เชียงใหม่ ตรงนี้จะเป็นสาขาที่อยู่ริมแม่น้ำปิงนะคะ ซึ่งคาเฟ่ข้างในก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแล้วก็ผสมผสานกับความเป็น loft ที่แบบว่ามีความดิบๆของปูนเปลือย แล้วก็โชว์พวกอ่าแผงไฟหรือว่าโคมไฟที่ระยงระยะด้านใน แล้วก็จะมีหลายโซนให้นั่ง แล้วก็จะเป็นจุดไฮไลท์เลยก็คือ จะมีสะพานที่ยื่นออกไปตรงริมแม่น้ำแล้วก็จะจัดโต๊ะไว้โต๊ะหนึ่งที่ไว้ให้นั่งถ่ายถ่ายรูปได้ตรงริมแม่น้ำเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ
โอเคครับ หลังจากที่กินอะไรกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปกันที่วัด อะไรวัดเจดีย์หลวงวรวิหารหรือวัดโชติการาม <coughs> เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่และเป็นที่ กราบไหว้สักการะมีศาลหลักเมืองด้วย อ่า เป็นศาลหลักเมืองในวัด โอเคไปกันครับ
เราก็อยู่กันที่วัดเจดีย์หลวงแล้วนะคะ แล้วโซนด้านที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธ
พระเฉลิมสิริราช
พระชาเลิม เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ในวิหารกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิหารพระอาจารย์มั่นด้านในค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ ที่ไปมาก็ประมาณสองวัดก็อีกหนึ่งคาเฟ่เนาะ เป็นสถานที่แนะนำมากกว่าก็ อาจจะดูแล้วมันไม่ครบถ้วนหรอกเพราะเราก็ช่องใหม่ช่องเล็กๆเนาะ ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างก็เกรงใจเขาเข้าได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็แนะนำว่าถ้าเออถ้ามาจริงๆแล้วก็สวยวัดก็สวย คาเฟ่ก็น่านั่งน่าถ่ายมีมุมถ่ายรูปเยอะเลย อ่าครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ก็สำหรับคลิปหน้าก็ คอยติดตามกันใหม่ว่าจะไปที่ไหน ส่วนวันนี้ลาไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย